สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการเรียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราเพิ่งผ่านพ้นปีใหม่ไป คุณครูเอก็ขออวยพรให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องบทที่ สิบสี่ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอ่านเสริมของบทที่ สิบสี่ กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้อ่านเสริมบทที่ สิบสี่ ชื่อเรื่องว่าโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ คุณครูเอขอให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือภาษาพาที แล้วเปิดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เรียนรู้ไปพร้อมกับครูเอเลยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้อ่านเสริม เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ของอ่านเสริมกันก่อนนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าตะขบค่ะ หมายถึง ความหมายของตะขบไทย ผลกลม เมื่อสุกมีสีแดง รากใช้ทำยาได้นั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ มะขามป้อม ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีผลกลม รสเปรี้ยว ฝาดชุ่มคอ เมล็ดแข็ง ผลใช้ทำยาค่ะ ละหาร หมายถึงห่วงน้ำนะคะ วิบัติ หมายถึงความหายนะ ความเป็นอัปมงคลค่ะ สังวร หมายถึงความระวังนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์และความหมายของโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขไปแล้วนะคะ ต่อไปเราลองมาอ่านอ่านนะคะ เป็นบทร้อยแก้ว ของโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว หัดอ่านไปพร้อมกับครูเอเลยนะคะ โลกแสนสวยดินฟ้าและป่าไม้ ปลิดอกใบมากมีหลากสีสัน สวนไม้ผลนานาสารพัน เก็บกินกันอร็ดอร่อยไม่น้อยเลย ชมช่อเอื้องอารามตาบนคาคบ สอยตะกบมะขามป้อมอย่ายอมเฉย ฟังเสียงนกทักทายคล้ายคุ้นเคย นกเงือกเอ๋ยเลี้ยงลูกพันผูกนัก ลำธารใสไหลผ่านละหานหิน หล่อเลี้ยงดินอันอุดมชมพืชผัก ทั้งสัตว์เลี้ยงแมวหมาช่างน่ารัก จงประจักษ์คุณค่าอย่าทำลาย รวมทะเลลมฟ้าบรรยากาศ ธรรมชาติกับชีวีมีความหมาย คนพึ่งพาอาศัยทั้งใจกาย ป่าวอดวายเราก็ดับกับความแล้ง ถ้าสัตว์ป่าสูญพันธุ์มันน่าเศร้า ถ้าขุนเขาดินเดือดน้ำเหือดแห้ง เมื่อนั้นโลกสิ้นสลดชีพหมดแรง ส่อแสดงความวิบัติชัดเจนแท้ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยเจ้าสั่งสอน ให้มนุษย์สังวรก่อนเกินแก้ ต้องสงวนรักไว้ใฝ่ดูแล สร้างสรรค์แก่โลกนี้ที่เราครอง เด็กๆฝึกอ่านแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ อ่านกันได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านร้อยแก้วกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ โลกแสนสวยดินฟ้าและป่าไม้ ปลิดอกใบมากมีหลากสีสัน สวนไม้ผลนานาสารพัน เก็บกินกันอร็ดอร่อยไม่น้อยเลย ชมช่อเอื้องอารามตาบนคาคบ สอยตะกบมะขามป้อมอย่ายอมเฉย ฟังเสียงนกทักทายคล้ายคุ้นเคย นกเงือกเอ๋ยเลี้ยงลูกพันผูกนัก ลำธารใสไหลผ่านละหานหิน หล่อเลี้ยงดินอันอุดมชมพืชผัก ทั้งสัตว์เลี้ยงแมวหมาช่างน่ารัก จงประจักษ์คุณค่าอย่าทำลาย รวมทะเลลมฟ้าบรรยากาศ ธรรมชาติกับชีวีมีความหมาย คนพึ่งพาอาศัยทั้งใจกาย ป่าวอดวายเราก็ดับกับความแล้ง ถ้าสัตว์ป่าสูญพันธุ์มันน่าเศร้า ถ้าขุนเขาดินเดือดน้ำเหือดแห้ง เมื่อนั้นโลกสิ้นสลดชีพหมดแรง ส่อแสดงความวิบัติชัดเจนแท้ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยเจ้าสั่งสอน ให้มนุษย์สังวรก่อนเกินแก้ ต้องสงวนรักไว้ใฝ่ดูแล สร้างสรรค์แก่โลกนี้ที่เราครอง เด็กๆได้ฝึกอ่านบทร้อยแก้วโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอจะให้เด็กๆได้ฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะจากคลิปความรู้ของครูโอกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปฝึกอ่านทำนองเสนาะกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เรามาฟังกลอนเรื่องโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ
โลกแสนสวยดินฟ้าและป่าไม้ ผลิดอกใบมากมีหลากสีสัน สวนไม้ผลนานาสารพันเก็บกินกันอร็ดอร่อยไม่น้อยเลย ชมช่อเอื้องอารามตาบนคาคบ สอยตะขบมาคามป้อมอย่ายอมเฉย ฟังเสียงนกทักทายคลายคุ้นเคยนกเงือกเอ๋ยเลี้ยงลูกพันผูกนัก ลำธารใสไหลผ่านลานหิน หล่อเลี้ยงดินอันอุดมชมพืชผัก ทั้งสัตว์เลี้ยงแมวมา ช่างน่ารัก จงประจักษ์คุณค่าอย่าทำลาย รวมทะเลลมฟ้าบรรยากาศธรรมชาติกับชีวีมีความหมาย คนพึ่งพาอาศัยทั้งใจกายป่าวอดวายเราก็ดับกับความแล้ง ถ้าสัตว์ป่าสูญพันธุ์มันน่าเศร้า ถ้าคุณเขาดินเดือดน้ำเหือดแห้งเมื่อนั้นโลกสิ้นสลดชีพหมดแรงส่อแสดงความวิบัติชัดเจนแท้ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยเจ้าสั่งสอน ให้มนุษย์สังวรก่อนเกินแก่ ต้องสงวนรักไว้ไฟดูแล สร้างสรรค์แก่โลกนี้ที่เราครอง
เด็กๆได้ฝึกอ่านบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองเรื่องโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอก็มีใบงานให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะสำหรับใบงานที่คุณครูเอจะให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ ใบงานวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะวาดภาพตามจินตนาการจากการฟังบทร้อยกรองเรื่องโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขลงในสมุดภาษาไทยค่ะ ให้เด็กๆทำในแนวนอนนะคะ ยากไหมคะเด็กๆเด็กๆลองจินตนาการดูนะคะว่าจากการฟังเรื่องโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขแล้วเด็กๆสามารถบรรยายออกมาได้เป็นภาพวาดได้อย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยๆแล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ห้องเรียนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย